ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวานะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้ก็จะมาทำวิธีตัดแต่งกิ่งชะอมนะคะ ให้ออกยอดเยอะ แล้วก็ให้ได้ทานนอกฤดูนะคะ ให้ออกยอดเยอะๆในหน้าแล้งนะคะ ค่ะ ก็วิธีตัดนะคะ ก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดใบแก่ๆเขาทิ้งหมดเลยนะคะ ไม่ให้เหลือสักใบนะคะ ตัดออกได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำบ่อยนะคะที่สวนของเรา ก็สามารถจะมีชะอมไว้ทานนอกฤดูหรือไม่ก็ถ้าเยอะ ก็เก็บฝากพี่ฝากน้องทำบุญทำทาน แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้นะคะ เพราะว่าชะอมหน้าแล้งนี่ออกน้อยหน้าหนาวด้วย แทบจะไม่ค่อยมีนะคะ หาทานก็ค่อยค่อนข้างจะยาก ค่ะ ทำการตัดแบบนี้เลยนะคะ กิ่งไหนแก่ไม่สมบูรณ์ เราก็ทำการตัดทิ้งได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัดแต่งกิ่งแล้วก็อย่าลืมรดน้ำนะคะ บำรุงดินให้เขานะคะ โดยการใส่มูลสัตว์นะคะ ลดละจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทางดินนะคะ หรือไม่ก็พ่นทางใบนะคะ ถ้าพ่นนี้พ่นช่วงเช้านะคะ ปากใบเขาจะเปิดช่วงเช้าไม่เกินแปดโมงเช้านะคะ ถ้าพ่นทางใบนี่จะต้องผสมน้ำนะคะ แต่ถ้าราดลงดินต้นเขาโตแล้วก็ราดได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ถ้าต้นไม้เล็กเราราดลงไปจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะทำให้ต้นไม้เราตายได้นะคะ ค่ะ ก็ให้ทุกฝากทุกท่านไปปรับประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ แบบนี้ ปรับประยุกต์ใช้กับสวนของท่านได้เลยค่ะ ทำแบบนี้แล้วก็จะมีชะอมไว้กินไว้ทาน เยอะเลยนะคะ นอกฤดู จากที่เขาไม่มียอดนะคะ มีแต่ใบแก่ๆเลยนะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่ง กระตุ้นให้เขา แตกยอดนะคะ ขาก่อนทำการใส่ มูลสัตว์ก็อย่าลืมดายหญ้าพรวนดินให้เขาก่อนนะคะ ให้ดินร่วนซุย แล้วก็คุมฟางนะคะ หน้าแล้ง ตามด้วยรดน้ำ แต่ถ้าฟางไม่มีก็ใช้เป็นใบไม้แห้งหรือเศษหญ้าได้นะคะ ที่ตัดในรั้วในสวนนะคะ คุมดินห่มฟางให้เขาช่วย เก็บกักความชื้นในดินนะคะ ให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ค่ะก็ ตัดได้หลายต้นแล้วนะคะ บางส่วนเราก็ทำการตัด ไว้ก่อนหน้า ตัดแล้วก็แค่รดน้ำไปก่อน ค่ะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ก็เอาไปปรับเป็นประยุกต์ใช้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็ ทำง่ายนะคะ ไม่ยากนะคะ ค่ะก็จะพาชมกิ่งที่ตัดไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเขาออกยอดดีแค่ไหนหรือเยอะ มากน้อยเพียงใดนะคะ ก็ตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ ออกทุกช่อทุกมุมนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมคุมฟางให้เขานะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ